มาไปนำพ่อใหญ่ทอม พ่อใหญ่ทอมสิพาคลานลงไป โอ้ย มันเป็นตาแถลงไปเห็นละเพิ่น เอา เฮ็ดอะไร สิขึ้นมาได้บ่ล่ะนี่ สิขึ้นมาได้บ่บุนี่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งข่อยแหน่เด้อ พี่น้องเอ๋ย เอื้อ ได้เสย สมัยตะกี้ ข้อยบ่ได้ย้านจักเม็ด เอ้ย ฮ้อน ข่อยย่างโตนมาพี้โลด ข่อยย่อยโลด <laughs> อุ๊บ อุ๊บ เย้ โอ้ ผักกูดซุมนี้มันกินบ่ได้ มันบ่แม่นผักกูดกิน ผักกูดซุมนี้ผักกูดเบื่อพี่น้อง นี่ ไปเปๆ นี่ ฮึบ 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 ได้หลายเติบ ใบบัวพ้นกระโดดกระเดขึ้นมาแล้ว ใบบัวเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว ใบบัวเริ่มพ้นหน้าน้ำขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เนี่ย เป็นแผ่นเห็นใบบัวเนี่ยพี่น้อง ใบบัวขาว ใบบัวขาว ปึ๊บ นี่เห็นไหม ฮากมันงามๆ เป็นโพนขึ้นไป โอ้ ปีนี้มันลงหลายเติบเลยตัวนี้ ยะลงไปจากหม่องนี้ลงไงลงไป พ่อใหญ่ทองมีหาหม่องเด้อนี่พี่น้องเอ๋ย โอ้ ข่อยสิลงไปได้บ่นี่ บ่ลงไปดอก บ่ย้าน ก็บ่ย้าน บ่เป็นหยัง แต่สิไปก่อน ตัดสินใจ หัวสัก <laughs> นี่พี่น้อง ข่อยสิไปพุ้น สิพาพี่น้องย่างไปพุ้นเด้อ มาไปนำพ่อใหญ่ทอม พ่อใหญ่ทอมสิพาคลานลงไป โอ้ย มันเป็นตาแถลงไปเห็นละเพิ่น เอา เฮ็ดอะไร สิขึ้นมาได้บ่ล่ะนี่ กล้าไปบ่ โอ้ย ตายแล้ว เนี่ย ขี้ดินตัวนี้คือจังสิพังลงไปนี่แหม พ่อใหญ่ทองมีแฮงอัน ผู้ใหญ่จอยซะละ <laughs> เอ้ย I don't know if I can do it. Let's see. ก้าบ่ ก้าไหม ก้าไหม <laughs> เฮ้ย บ่กล้าเว้ย ย้านขี้ดินพัง คันปลดเกิบนี่สิลงไปเยอะ เออ บ่กล้าดอก บ่ไปดอก มื้อหน้าก่อน นี่ ว่าสิลง โอเค Tommy สิลงไป แต่บัดขึ้นมา สิขึ้นมาได้บ่บุนี่พี่น้องเอ๋ย เบิ่งข่อยแหน่เด้อ พี่น้องเอ๋ย เอื้อ ได้เสย สมัยตะกี้ ข้อยบ่ได้ย้านจักเม็ด โอ้ย ฮ้อน ข่อยย่างโตนมาพี้โลด ข่อยย่อยโลด แต่ว่าสมัยนี้ก็ยังแข็งแฮงอยู่ <laughs> ค่อนไปทาง 70 หน่อยหนึ่ง หาก็ 60 ปลาย ค่อนไปทาง 70 Yes. พ่อใหญ่ทอม did it. I did it.
ເມື່ອຄວາມຮັກນີ້ຖືເງິນເປັນໃຫຍ່ ອ້າຍຈຶ່ງຕ້ອງຊ້ຳໃຈ ລາໄປຢ່າງຄົນມີຄັນ. ນ້ອງປຽບເໝືອນຫົງ ອ້າຍນີ້ປຽບເປັນກາດຳ ຄວາມຮັກກາຍເປັນສີດຳ ຊອກຊ້ຳໄປພ້ອມນ້ຳຕາ. ຄູ່ແຂ່ງມາແຮງ ເຂົາມີລົດໃຫຍ່ ແຖມຍັງມີເງິນຫຼາຍ ເຂົາໃຫ້ທີ່ນ້ອງຕ້ອງການ ອ້າຍກຳມະກອນລຳບາກກາກຳທຳງານ ອ້າຍກຳມະກອນຫຼາຍວັນ ຫາເງິນຊື້ຂ້າວກິໂລກິນ. ໃຈຂອງເອງຢູ່ໃສຍາມຄຳສັນຍາ ໂກຫົກໂຍກາ ແຕ່ມາຫຼໍ່ລວງກັນໄດ້. ຂໍຈົນຊີວິດນ້ອງໄປ ມັນອາດເສຍເງິນຫຼາຍ ກໍໄດ້ທັງຫົວໃຈ. I did it. I did it. Oop.